สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เราอยู่กันใน map Royale High ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เราอยู่กันในธีมวันฮาโลวีนนั่นเองจ้า และแล้ววันนี้นะคะ วันที่พี่ฝนรอคอยก็มาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าวันนี้พี่ฝนได้แต่งตัวเป็นผีสาวแสนสวยนั่นเอง เอาละค่ะทุกคนจำได้หรือเปล่าคะครั้งที่แล้วเราเปิดกล่องของขวัญขึ้นมา พี่ฝนน่ะได้กระเป๋าใบใหม่มาค่ะ ซึ่งมันน่ารักมากนี่เลย เดี๋ยวจะอวดให้ดูนะคะ นี่น่ารักมาก เราสามารถเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนสีของลายได้ด้วยนะคะ เป็นลายของใยแมงมุมนั่นเอง อุ้ยตายแล้วนี่ใครกันเนี่ย เอาละค่ะ มันน่ารักมากๆเลยเนอะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆเข้ามาเล่นใน Royale High นะคะ ก็อย่าลืมไปตามเก็บกล่องของขวัญที่อยู่ภายใน map ด้วย ซึ่งในกล่องของขวัญนะคะ เขาก็จะ random เหมือนกับ item ต่างๆ ที่อยู่ในธีมวันฮาโลวีนนะคะ ให้พวกเราด้วยละค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยน่ารักฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยนะคะ มาจ้า เดี๋ยวตอนนี้เราอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า เรามาแต่งตัวกันดีกว่านะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ฝนนะ สังเกตเห็นว่าเขามีทรงผมแบบใหม่แบบน่ารักมากเลยเนาะ เหมือนกับแดกคิวล่าในเรื่องอะไรสักอย่าง พี่ฝนจำไม่ได้ที่เป็นแดกคิวล่าสาวนะคะ พี่ฝนก็จะใช้เป็นทรงนี้ก็แล้วกันจ้า แล้วก็จะขอเปลี่ยนสี นี่เขามีแบบเหมือนกับสีโบให้เราด้วยนะคะ โบเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะขอบอก มีลักษณะพิเศษของธีมวันฮาโลวีน ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นรูปแบตตี้น้อยนั่นเองนะคะ น่ารักมากๆเลยเนอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะขอซื้อของสักนิดนึงดีกว่า มีเงินอยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรได้บ้าง มาไป go shopping กันเลยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวไปดู accessory ก่อนนะคะ ตอนนี้จะอยู่ในธีมวันฮาโลวีนใช่ไหม ต้องเลือกเป็น season แล้วก็วันฮาโลวีนนี่ เราสามารถซื้อ accessory เหล่านี้ได้ด้วยทอฟฟี่เม็ดเล็กๆที่เราไปเก็บมา ก๊อกก๊อกก๊อก trick or treat ตามบ้านนั่นแหละค่ะ เอาล่ะ ตรงนี้โอ้โห แรงน่าดูเลย ตั้งหนึ่งแสนเม็ดไม่ไหวจ้า แต่ว่ามันก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีความพยายาม เก็บได้ถึงหนึ่งแสนเม็ดแล้วก็เอาไปเลยจ้า ไม้กวาดแม่มดน้อย แต่ว่าตอนนี้พี่ฝนเนี่ยคงจะได้แค่ต่างหูรูปแมงมุมนั่นเองนะคะ แต่ว่าพิเศษอยู่อย่างหนึ่งจ้า เป็นแมงมุมแม่ไม้ดำด้วยนะคะ ซื้อเลย ได้แล้ว เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันดูดีกว่านะคะ ว่าต่างหูจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน มาแล้วจ้า เอาเป็นสีอะไรดีนะ สีม่วงก็น่ารักนะคะ นี่ เดี๋ยวขอดูก่อนปึ๊บ ไหนล่ะอยู่ไหน อึ๊บ นี่เราจะต้องเอาของเก่าออกก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีนิดนึง อยู่ไหนนะ นี่ไง ปึ๊บ เอาล่ะ สีม่วงนี่จะได้มองเห็นนะคะ หรือว่าเราจะเอาสีเทาดี หรือสีขาวดีนะ พี่ฝนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ สีดำก็สวยเหมือนกันนะ เอาล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเลือกสีแป๊บหนึ่งก่อน ซูมเข้าไปดูใกล้ๆเลยค่ะ ว้าว น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นรูปแมงมุมแม่ไม้ดำ เข้ากับธีมวันฮาโลวีนมากๆเลยค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าสีมันไม่ค่อยเข้มพอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีดำก็แล้วกันจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักสุดๆไปเลย แต่วันนี้พี่ฝนจะไม่ซื้อเพียงเท่านี้ค่ะ เราจะไปดูอย่างอื่นกันต่อปะพวกเราไปเสียตังค์กันดีกว่านะคะ ว้าว โอ้โห ดูสิ มีรองเท้าแบบน่ารักมาก เป็นรองเท้าธีมวันฮาโลวีนด้วยเนาะ โอ้โห ราคาแอบแรงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่กระโปรงกันบ้างดีกว่า กระโปรงน่าจะมีแบบใหม่มานะ นี่ไง สองหมื่นแปด รองเท้าหรือว่ากระโปรงดีล่ะ พี่ฝนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ ถ้าซื้อกระโปรงมาเนี่ย แต่ว่าถ้าเราไม่มีรองเท้าแบบสูงสูงขายาวๆนะคะ กระโปรงมันก็จะไม่สวยเนาะ เพราะฉะนั้นพี่ฝนจะขอซื้อเป็นรองเท้าดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้น่ะอยากจะสูงยาวเข่าดีมากกว่าจ้า มาเราไปจัดรองเท้าคู่ใหม่หนึ่งคู่กันดีกว่านะคะ นี่ซื้อเลย ปรื๊ดไปแล้วจ้ะ <laughs> สามหมื่น โอ้โห ไปเร็วมาก กดเงินไปสามหมื่นแป๊บเดียวเลย เหลือเจ็ดพัน อือหือ เอาละค่ะ เรามาใส่รองเท้ากันดีกว่า มีคู่เดียวด้วย ลองใส่ปุ๊บ อือหือ สูงมาก <laughs> สูงทันทีเลย ขอเปลี่ยนสีหน่อยดีกว่า โอ้โห สีม่วง หล่ำมากๆเลยนะคะ นี่ ดูดิ ขายาวมาแล้ว ก้นเป็นก้นน่ารักมากเลย ดูเหมือนว่าพอสูงขึ้นมาแล้วปุ๊บ ตัวเราจะสวยขึ้นนะคะเนี่ย น่ารักมากเลยเนาะ พี่ฝนไม่เคยซื้อรองเท้าอะไรที่มันแพงมากขนาดนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะ เอาล่ะ เดี๋ยวขอใส่กระโปรงนิดนึงก่อนดีกว่า เอาล่ะ สีกระโปรงขอเป็นสีม่วงก็แล้วกันเนาะ เอาให้เข้ากับรองเท้านะคะ นี่แบบนี้น่ารักแล้วค่ะ ดูมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยเนาะ ว้าว นี่เธอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เพื่อน เมื่อกี้ เธอได้อะไรมา ว้าว ดูสิ เขาได้ ได้กล่องของขวัญมาแน่เลยอ่ะ เปิดกล่องของขวัญแล้วได้รับ นี่เหมือนกับเคียวอ่ะ เอาอุ๊ยตายแล้ว เดี๋ยวขอรับ bubble ก่อนนะจ๊ะ เรียบร้อย ได้มา เก้าสิบ diamond <laughs> เพิ่มมาตึงหนึ่ง มา ยังไม่สุดค่ะวันนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเราใส่เป็นรูปกระต่ายน้อยแบบนี้จะไม่ค่อยเข้าตะแลบแก๊บวันฮาโลวีนนะคะ โอ้โห คนนี้เป็นผี สวยมาก น่ารักมาก ไอเดียเจ๋งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปขอดูเพื่อนคนนี้ก่อน โอ้ อุ๊ย อุ๊ย ตายแล้วตกใจ ตกใจหมดเลย เป็นเซเลอร์มูนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เป็นเซเลอร์มูนสาย dark หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ มา เดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อก่อนดีกว่านะคะ ไม่เหมาะสำหรับธีมวันฮาโลวีนเท่าไหร่ มาจ้าเดี๋ยวเราขอไปดูสไตล์ของเสื้อนะคะ เราสามารถซื้ออะไรได้อีกเนี่ย อ๋อ อันนี้มีปีก ปีกนะคะ ของวันฮาโลวีนก็จะ แรงเหมือนกัน ห้าร้อย diamond แต่ว่าพี่ฝนจำได้ว่าของพี่ฝนเนี่ยก็มีปีกเหมือนกันนะ เป็นปีกสาย dark โอเค ราคาแรงมากซื้อไม่ไหว เดี๋ยวขอเก็บตังค์ไว้ซื้อกระโปรงรอบหน้าดีกว่านะคะ มาเรามาใส่ปีกของเราดีกว่า นี่ไงจำได้ว่ามีอยู่ปีกของเมเลฟิเซนต์นี่ สวยมาก นี่เข้ากับตลับแก๊ปวันฮาโลวีน เอาล่ะ เหลือเสื้ออย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวไปขอเปลี่ยนเสื้อหน่อยดีกว่า เสื้อแบบชุดนี้ดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยวขอหาที่สว่างๆหน่อยจ้า ไม่งั้นเราจะมองไม่เห็นนะคะ มา ไปที่เสื้อผ้า ขอเป็นธีมวันฮาโลวีนหรอ ต้องเป็น season เนาะ นี่เลย นี่ไงเจอแล้ว ชุดไหน สีนี้ โอ้โห ก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแบบนี้ อืม ไม่ค่อยเข้ากับกระโปรงเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูตัวอื่นกันบ้าง นี่ ตัวนี้เลย นี่น่ารักมาก เอาล่ะ พี่ฝนขอเลือกเป็นชุดนี้ สีนี้แล้วกันนะคะ เราไปเปลี่ยนสีของกระโปรงดีกว่า สีของกระโปรง เอ๊ะ กระโปรงอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวขอเอากระบอกแขนออกก่อน แล้วก็เปลี่ยนกระโปรงให้เป็นสีเข้มนิดนึงดีกว่านะคะ เออ จะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ นี่พอเราเอากระบอกแขนออกไปแล้วนะ มันก็ดูแบบเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เปลี่ยนกระโปรงแป๊บนึงจ้ะ สีเข้มขึ้นมานิดนึง แล้วก็ลายของเขาก็จะต้องเข้มนิดนึงค่ะ นี่ได้ไหมอะ เข้มไปหรือเปล่า หรือว่าเราจะเอาสีนี้ดี เอ๊ะ เอาล่ะ ได้แล้ว นี่ น่ารักมาก ว้าว โอ้โห ดูสิ เข้ากับเสื้อผ้ามากเลยนะคะ แต่ว่ามันยังไม่สุดอะ <laughs> เหมือนกับว่าทรงผมอะติดอยู่ที่ทรงผมนี่แหละค่ะ ทรงผมน่ะสวยแล้ว แต่ว่าพี่ฝนอยากจะเปลี่ยนสี มาจ้า ไหนๆก็มากันแล้วเนอะ <laughs> ขอเปลี่ยนสีผมหน่อยก็แล้วกัน อยู่ไหนเอ่ย ไม่เคยทำด้วยนะคะเนี่ย เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็แบบเสีย Robux ไปเยอะมากๆ แต่ก็คุ้มเนาะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวขอดูสีก่อนนะคะ ว่าเราจะเอาสีไหนดี ว้าว มีสีให้เลือกมากมายเลยจ้า เอาสีไหนดี นี่ไง สีชมพู แต่ว่ามันยังไม่ค่อยแรงพอ เอ๊ะ เดี๋ยวขอหาดูก่อนนะคะ เราอยากได้เป็นสีชมพูอมม่วงๆนิดนึง นี่ไง เจอแล้ว เอาอันนี้แหละ มา ห้าสิบ Robux ด้วยกัน อืม จ้ะ <laughs> จ่ายไป วันนี้จ่ายไปหลายบาท หลาย Roblox เลยนะคะ มา เรียบร้อย เปลี่ยนตรงไหนล่ะ เปลี่ยนก็ไม่เป็นด้วยสิ อันไหนเอ่ย ใช่ไหมอ่ะ ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เอ๊ะ เฮ้ ชักเริ่มสับสนในตัวเองละ อันไหนเอ่ย นี่ไง ใช่ไหม ลุ้น ลุ้น <laughs> อันไหนเนี่ย เออ หาไม่เจอ นี่ไง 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 ได้แล้ว เย้ ในที่สุดพี่ฝนก็ทำเป็นจนได้นะคะ ว้าว สีน่ารักมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเครื่องประดับสีม่วงนิดนึงนะคะ มีเครื่องประดับผมเป็นรูปค้างคาวน้อย ขอเป็นสีม่วงอันไหนดีล่ะ ม่วงนี้ก็แล้วกัน ว้าว น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูสิ สวยสุดยอดไปเลย โอ้โห วันนี้เสียไปหลาย Robux เลยละค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกหรือเปล่าสำหรับการแต่งตัวต้อนรับวันฮาโลวีนในวันนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อ๋อลืมบอกไป คลิปหน้าพี่ฝนจะพาไปทัวร์เขาวงกตใน Autumn Town กันนะคะ แน่นอนว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ใหม่ๆ แน่นอนเลยจ้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ If you like this video clip, please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. <laughs> Oh my god, goodbye. รถคว่ำค่ะทุกคน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า